เอาละครับ ผลงานสดๆ ใหม่ๆ เลยครับ หลักสูตรใหม่ครับ หลักสูตรใหม่ น้ำโปยังคือเก่าครับ เจ้าของสวนขาอ่อนครับแบบนี้ โอ้ย สูตรใหม่ครับ แบบบ่ให้สงสัยเลยครับรุ่นนี้ เอาแบบว้าวๆ เลย เฮ็ดแล้วครับ นี่ เอาตั้งต้นออกๆ เลยครับนี่ เล่นแต่ต้นออกๆ เลย
ไปนับกระสอบเลย 39 ต้น ที่ 39 โป๊ต้น
โอ้ ต้นบ่ออกบ่เอาครับ เล่นแต่ถ้วยใหญ่ๆ เลยนี่
เหลือไว้แต่ต้นกลางสวนแล้ว
เออ เอาเลาะทางครับนี่ฮะ
เอาแคมทางนะ
เล่นเลาะทางอย่างเดียวครับ เล่นรวดเร็ว พิกัดบ้านห้วยหิลาดครับ บ้านห้วยหิลาด ตำบลบึง อำเภอบึงครับ จังหวัดบึงกาฬครับ โอ้ เล่นไปสามสี่แถวครับ เล่นแบบด่วน งานหยาบครับ แบบนี้ก็ชิบหายแล้วครับ เอาครับ แชร์ออกไปครับ โอ้ นู่นครับ กระจอกนี่ยังคือเก่าครับ งัดเอาแต่ขี้ยางเลยครับเนี่ย ลักษณะนี่ครับ เล่นตะเลาะทางครับ แสดงว่ามาแบบด่วนๆ เออ เออ โอ้ ติดถนนเลยครับนี่ครับ ตัวนี้ออกไปเส้นถ้ำพระครับ เนี่ย ทางนี้เข้าไปบึงหลงครับ เข้าไปบ้านห้วยลาด เล่นแต่ติดถนนเลยครับ แสดงว่ามาวางแผนมาดีครับ 50 ต้น โดนไป 50 ต้นครับ กะลองเบิ่งแล้วครับพี่น้อง จอกก็แม่นจอกน้อยนะครับเนี่ย จอกส่ำหัวนะครับ 2 ลิตรครึ่งเนี่ย จอกเนี้ย 2 ลิตรครึ่ง 2 กิโลครึ่งครับ บ่แม่นจอกน้อยนะครับ เล่นแต่จอกใหญ่ๆ เลย แบบนี้ก็ชิบหายแล้วครับ โดนไปประมาณ 50 ต้น เพราะเมื่อวานเจ้าของเพิ่นยังมากรีดอยู่ครับ สงสัยโดนกลางคืนเมื่อคืนนี่แหละครับนี่ เนี่ย ต้นนี้ไม่เหลือเลย ต้นนี้ออกดีด้วยนี่ เออ เอาหัวหน้ามานี่ดู โอ้ ใหญ่บ่ใหญ่ เอาใส่หัวให้เบิ่งดูนี่หัน ใส่หัวลมหมดเลยครับพี่น้องเอ้ย นี่บ่ได้ธรรมดาเด้อ เอา โอ้ แบบนี้ก็เมื่อยแล้วครับ
เอาผู้ลักไปก็ได้กำไร
เออ เมื่อยอกเมื่อยใจแล้วครับนี่ เอาแต่แบบติดทางเลย
หาฮักที่น้ำกินอยู่
เออ ตายฮะ แบบนี้ครับ เอา แม่นไปเลยครับนี่ เล่นตลอดหาหนวนเลยครับ เออ ตัวนี้เบิดแถวเลยนี่ ที่เอาแบบว่าเอาง่ายๆครับ ระวังกันครับ ฝากเตือนกลุ่มยางพาราด้วยกันครับ สดใหม่ๆ โดนกันเมื่อคืนนี่แหละครับนี่ โอ้ แบบนี้ก็เจ็บครับ เจ็บหนัก โอ้ย ไม่ไหวเลยครับ เนี่ยมันติดหนทางครับ เอาฝากเตือนไว้นะครับ บ้านห้วยหิราช บึงหลง บึงกาฬครับ หัวหน้า หัวหน้า เอาครับ เจ้าของสวนเพิ่น เอา ขาอ่อนเบิ่งดู เฮ็ดขาอ่อนให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งดูนี่ เบิดอ่อนแฮงสิกรีดยางต่อครับ แบบนี้ เอา ฝากพี่น้อง FC ครับ ฝากพี่น้องทางกลุ่มครับ แชร์ออกไปครับ อย่าให้คนขี้ลักมีที่ยืนในสังคมครับ สมัยซุมื้อนี้ครับ ยากแล้ว โอ้ย ผมก็เมื่อยแทนครับ สวนก็อยู่ติดกันครับ เดี๋ยวผมก็ไปเบิ่งของผมก่อนครับ เอา สำหรับคลิปนี้ EP นี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม